Mixue ร้านไอศครีมและเครื่องดื่มจากประเทศจีนที่มีสาขาในเมืองไทยกว่า สองพันหกร้อย แห่ง และมีสาขาในเมืองจีนประมาณ สี่หมื่น แห่ง รวมมีสาขาในทุกประเทศทั่วโลกประมาณ สี่หมื่นหกพัน แห่ง ตามรายงานข่าวล่าสุด Mixue เตรียมขยายธุรกิจไปยังสหรัฐอเมริกา ขณะนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมตัวเพื่อเปิดสาขาแรก โดยพิกัดร้าน Mixue ในอเมริกาจะอยู่ใกล้กับไชน่าทาวน์ในนิวยอร์ก มีขนาดร้านประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งอยู่ระหว่างขั้นตอนเตรียมการ คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ Mixue ในการขยายตลาดสู่สหรัฐอเมริกา ตามรอยแบรนด์จีนอย่างเฮทีและลักกินคอฟฟี่ที่ได้ขยายสาขาอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยมาตรฐานบริการและรสชาติของ Mixue ก็คาดว่าจะได้รับความนิยมในอเมริกามากเช่นกัน ติดตามสาระดีๆน่าสนใจจาก Thai Franchise News ได้อย่างต่อเนื่อง อัปเดตความรู้ไอเดียธุรกิจน่าสนใจไว้ที่นี่ที่เดียว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ